สวัสดีครับ FC พ่อแม่พี่น้องทั้งหลายครับผม วันนี้มาดูดข้าวอีกนาหนึ่งครับผม ตัดพันมันไว้ตัดตอนบ่ายครับ ตอนเช้าดูดข้าวก่อนครับผม นี่ครับทางเข้านา ตรงไปเลย ร่มรื่นมากครับผม นู่นครับ ทุ่งนา ทุ่งนาหรือทุ่งหญ้า
ทุ่งหญ้า
ไหนไอ้ยายยืนนี่
เขาต้องไปโน่นนี่โน่นนี่
โน่นไอ้ยายลง นี่ครับ
น่าจะไปสวยผอมหัวนู่นนะคลม ไปสวยผอมหัวนู่นไปเก็บข้าวน้อง
นี่ครับ ทุ่งนา ทุ่งนา เหมือนเดิมครับ เจ้านำโชค นะครับ อันนู้นเขานะครับ หัวนาอยู่เขานู่น ท้ายนาอยู่ต้นยูคาลิปตัสครับ เนี่ย เห็นไหมครับ อันนี้เกี่ยวของอาอยู่นะครับ น้องผมอยู่ตรงนู้น ตรงหญ้ารกๆ นะครับ นะ คอยติดตามชมกันนะครับ ที่สุดทางคอนกรีตแล้วนะครับ ตอนนี้เป็นทางลูกรังแดงนะครับผม เมื่อกี้ลงท้ายนานะครับ อันนี้จะมาขึ้นมาหัวนา นี่ครับ เดี๋ยวเราต้องไปดูหญ้ากันครับ เอ้ย ไม่ใช่ข้าว ข้าว ข้าว
ข้าวในหญ้า
ข้าวในหญ้า ข้าวน้ำท่วมครับ รอดมาได้เกี่ยวก็บุญแล้วครับผม อันนี้เป็นที่ นี่ตรงไหนเอ่ย นี่เป็นเขานะครับ ไหนตรงไหน
ไอ้
โอ้
หลายเนาะ
นี่มานี่แล้วนะครับ
จอดไว้หมด
อันนี้เหมือนเดิมครับ เจ้านำโชคครับ มาไม่ได้ครับ หญ้ามันสูง นี่ครับ ทางลงนา นาอีกแปลงหนึ่งนะครับผมมีสองแปลงครับ เสียดายแปลงนั้นไม่ได้ถ่ายนะครับ แบตหมด เสียดายอย่างแรง นี่ครับ เกี่ยวข้าวเดี๋ยวนี้ทันสมัยนะครับผม กดโทรศัพท์อย่างเดียวครับผม นี่ครับ ข้าวน้ำท่วมครับ กดติดตามตอนต่อไปนะครับผม เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูเรื่อยๆครับ น้องของอา ของอานี่ อาใหญ่ ของอานี่สามแถวนี่ครับของผมแถวนี้ครับ มีแต่หญ้าครับ นี่ครับ ต้องเกี่ยวคิวสุดท้ายครับผม เดี๋ยวรอดูครับ อันนี้เก็บข้าวเป็นบางส่วนนะครับผม เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูตอนที่รถเกี่ยวมานะครับผมดูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นแรงบันดาลใจในการทำคลิปต่อไปครับผม ฝากช่องน้อยๆเลยนะครับ กับเขยอีสาน Channel ครับผม สวัสดี